ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มาบอกว่าเดินรถได้ผมว่ายังไงก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่ผมคาดคะเนไว้นะในกลุ่มคาโก้ด้วยกันนะประมาณสองเดือน สองเดือนอาจจะมีการกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็ขึ้นอยู่ในระหว่างสองเดือนนี้จะมีผู้ติดโควิดอ่ะเพิ่มมากไหมแล้วมาตรการของที่ประเทศจีนอ่ะเขาจะเข้มข้นมากขนาดวันเนี้ยที่เปิดได้ก็จริง แต่มันเป็นการลำเลียงสินค้าเก่าออกมาจากด่านฟันธงเลยนะรถเนี่ยตอนเนี้ยคือเลิกคิดเลย นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาประเทศไทยเพื่อขายเนี่ย ผมว่าเราต้องปรับตัวแล้วไม่มีการคาดคะเนอะไรใดทั้งสิ้นอยากปิดเขาปิดเลย ไม่แนะนำเลยดีกว่าทางรถเนี่ยคือตัดทิ้งออกไปเลยเป็นปัจจัยสุดท้ายเลยที่เลือกใช้ว่าอย่าดีกว่าคุณอย่าเอาเงินอะเงินทุนอะที่คุณที่มันจะต้องลงทุนอะไม่ควรที่จะเอาความเสี่ยงอะเอาเงินเนี่ยเอาเงินทุนที่เรามีอะไปเสี่ยงกับการจะนำเข้าทางรถเนี่ยโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางเลย
คือสถานการณ์รถตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
คือถ้าจากมุมมองของผมนะไอ้คำว่ามุมมองเนี่ยหรือหรือจากการคาดคะเนอย่างเช่นรอบที่แล้วที่มีการติดด่านที่ผมคาดคะเนไม่ใช่อยู่ๆว่าผมคิดแม่งเองขึ้นมาเองนะทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผมมีการสื่อสารกับคนจีนที่อยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็คนที่เขาเกี่ยวกับที่เขาเดินรถนะแล้วก็บริษัทรถอ่ะพูดง่ายๆอ่ะบริษัทรถพรรคพวกที่อยู่ที่ประเทศจีนนะแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นทำคาโก้ด้วยกันเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วก็คุยกันพูดถึงปัญหาต่างๆอ่าแล้วมันก็ได้ข้อสรุปออกมาจากที่ตรงนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยรถเนี่ยถ้าให้ผมมุมมองนะณปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มาบอกว่าเดินเรือเดินรถได้อะ จากมุมมองผมนะผมว่ายังไงก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเปิดได้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยที่เปิดได้ก็จริง แต่มันเป็นการลำเลียงสินค้าเก่าออกมาจากด่าน มันยังไม่ได้เปิดสินค้าใหม่เข้าไปหรือมันอาจจะมีสินค้าบางประเภทที่เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นได้แต่ผมมองว่ายังอีกอีกอีกสักระยะหนึ่งเลยแหละที่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้จากที่ผมคาดคะเนไว้นะในกลุ่มคาโก้ด้วยกันนะที่มีการให้เข้าไปประชุมงานกันนะประมาณสองเดือน สองเดือนอาจจะมีการกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะก็ขึ้นอยู่ในระหว่างสองเดือนนี้จะมีผู้ติดโควิดอ่ะเพิ่มมากไหมแล้วมาตรการของที่ประเทศจีนอ่ะเขาจะเข้มข้นมากขนาดไหนอ่ะอันนั้นอ่ะพวกเราก็ต้องมานั่งติดตามกันอีกทีนึงแต่ผมบอกไว้เลยฟันธงเลยนะรถเนี่ยตอนนี้คือเลิกคิดเลย ผมมองว่าในการที่คุณจะนำเข้านะ นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาประเทศไทยเพื่อขายเนี่ย ผมว่าเราต้องปรับตัวแล้วปรับตัวเนี่ยให้เหมือนกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ย ปรับตัวปรับตัวยังไงหมายถึงว่าปรับตัวเพื่อที่จะเอ่อไม่ว่าจะเป็นการเดินรถระยะเวลาหรือการสต็อกสินค้านะจริงๆแล้วผมเคยพูดเรื่องนี้ไปบ่อยมาก เกี่ยวกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะเพราะว่าผมอาจจะทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นหลักทั้งทั้งนำเข้าและส่งออกนะบริษัทเราเนี่ย พี ซี เอส ซี Freight บริษัทแม่ที่เป็นบริษัทใหญ่ของเราเนี่ยคือคือจริงๆแล้วอ่ะในกลไกของอุตสาหกรรมอ่ะเขาจะต้องมีการคาดคะเนและวางแผน เพราะว่าเครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ยมันไม่สาสามารถปิดได้นะ พอมันไม่สามารถปิดได้เนี่ยเขาก็ต้องมีการวางแผนเพราะฉะนั้นน่ะผมก็ไม่สามารถจะระบุได้เหมือนกันว่าสินค้าที่ลูกค้าขายมันคืออะไรแต่สามารถเนี่ยต่อไปเดี๋ยวผมอาจจะมีการมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นบ่อยขึ้นก็ลองเอาไป adapt ใช้กันได้
พี่ว่าตอนเนี้ย ทางรถเนี่ยเราสามารถไปทางรถได้ไหมถ้าเป็นลูกค้าเงี้ย
คือถ้ารถอ่ะผมบอกเลยว่า <laughs> ไม่ได้อ่ะ
แนะนำไหม
ถ้าถ้าสำหรับตัวผมนะผมมองว่าอย่าดีกว่าคุณอย่าเอาเงินอ่ะเงินทุนอ่ะที่คุณพึงพึงมีอ่ะที่มันจะต้องลงทุนอ่ะหนึ่งสองสามผมก็ไม่รู้นะว่าสายป่านใครมากใครเยอะ แต่ ถ้าในหลักการของตามธุรกิจอ่ะผมมองว่ายังไงก็ไม่ควรไม่ควรที่จะเอาความเสี่ยงอ่ะเอาเงินเนี่ยเอาเงินทุนที่เรามีอ่ะไปเสี่ยงกับการ ไปไปไปเสี่ยงกับการที่จะนำเข้าทางรถเนี่ยโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางเลยเพราะว่าอย่างรถเนี่ยคือเอ่อเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่มาผมโดนไปสาม สองสามรอบแล้วเนี่ยก็คือเขาไม่มีการคาดคะเนอะไรใดๆทั้งสิ้นอยากปิดเขาปิดเลย อ่าเพราะตรงนั้นน่ะต้องบอกก่อนว่าอุตสาหกรรมอ่าเศรษฐกิจอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะการเดินรถต่างๆอ่ะหรือภาคภาครัฐของของเมืองจีนอ่ะจริงๆแล้วตรงนั้นมันมีอยู่แค่ แค่สองประเทศเท่านั้นเองที่เป็นการเดินรถก็คือจากจีนมาเวียดนามเวียดนามเข้าไทยถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะไอ้จุดเนี้ยแหละมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดำเนินการด้วยง่ายเศรษฐกิจอ่ะมันมันไม่ใช่เป็นตัวตัวชูโรงของเศรษฐกิจที่ประเทศจีนเขาเป็นหลักพูดง่ายๆเลยอ่ะทางรถอ่ะ อ่ามันเป็นแค่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรท่อน้ำเลี้ยงแค่ส่วนเดียวอ่ะ ของของภาคภาคอุตสาหกรรมในการส่งออกของของเมืองจีนเขาอ่ะทีนี้เวลาเวลามาตรการอะไรต่างๆอ่ะเขาอยากจะทำอะไรมันก็ฟ้าผ่าได้ทันทีโดยที่เขาไม่ต้องคำนึงอะไรเยอะ อ่าฮะผมคิดว่าก็มองดูแล้วก็ไม่ได้อ่ะ
ก็คือ ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลยดีกว่าทางรถเนี่ยคือตัดทิ้งออกไปเลยเป็นปัจจัยสุดท้ายเลยที่ ที่จะเลือกเลือกใช้มันเร็วจริงมันเร็วจริงแต่มันไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้คำว่าเร็วอ่ะมันไม่มีอยู่จริงแล้วสำหรับรถอ่ะ และไอ้ด่านใหม่ด่านอะไรเนี่ยผมก็ไม่ขอพูดดีกว่าไม่ขอพูดถึงดีกว่าแต่ผมขอเป็นว่าไม่แนะนำดีกว่า